สวัสดีคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ปิยรักษ์สตอรี่ วันนี้เราพยายามหาเทศของแม่ชีที่เราอยากฟัง แต่ก็หาได้น้อยมากและไม่ค่อยมี รู้จักคุณแม่บุญเรือนกับแม่ชีแก้ว และแม่ชีพิมพา แม่ชีส่วนใหญ่ที่ทรงคุณธรรมเป็นนักปฏิบัติไม่ค่อยมีเทศ ต้องมาฟังการปฏิบัติของท่านแม่ชี ท่านแม่ชีส่วนใหญ่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ท่านปฏิบัติอย่างเดียว เดินธุดงค์ไปอยู่ตามถ้ำตามป่า ทั้งที่กลัวก็พยายามที่จะต่อสู้กับความกลัว สู้เจอโจรเจอเสืองูท่านเด็ดเดี่ยวมากๆ ไม่ยอมแพ้สามารถผ่านไปได้ กว่าจะบรรลุกันเอาชีวิตเข้าแลกกันทั้งนั้น ไม่มีใครนอนเฉยๆแล้วบรรลุหรือคิดเฉยๆแล้วสำเร็จ หลังๆนี่มักสงสารตัวเอง ทำไมเราลำบากอย่างนี้ ยิ่งแก่ยิ่งลำบากและยิ่งแก่งานยิ่งเพิ่มขึ้น สงสัยธรรมชาติเห็นว่ายังมีประโยชน์อยู่กระมัง พอมาฟังท่านแม่ชีปฏิบัติธรรมลำบากเหลือเกิน เทียบกันไม่ได้เลยกับเราเป็นเพียงเศษขี้เล็บเศษฝุ่น สิ่งต่างๆที่เข้ามาคือบททดสอบความเจริญก้าวหน้าทางจิตวิญญาณ อันนี้รู้ดีแต่เวลาลำบากเราก็สงสารตัวเองทุกที ต้องขอบ่นหน่อย แล้วว่าจะรู้ตัวอีกทีก็แล้วแต่เรื่อง ช้าบ้างเร็วบ้าง เล่าเรื่องการปฏิบัติธรรมของแม่ชีโสดา โสสุด ท่านไปบวชที่ภูทอกกับพระอาจารย์จวน ขอแยกตัวห่างจากหมู่ไปภาวนา เช้าเดินจงกรม2 ชั่วโมงบ่าย3 ชั่วโมง เวลาว่างทำสวนผลไม้เพื่อเป็นอาหารของวัด ตอนเย็นหลังฟังพระอาจารย์อบรมแล้วนั่งสมาธิ4 ชั่วโมง บางครั้งถึงเช้าเลยทำตลอดพรรษาและปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ถ้าคนเคยไปภูทอกจะรู้ว่าขึ้นภูทอกลำบากยังไง วัดที่สร้างตรงหน้าผาเขาหินหน้าหวาดเสียวแค่ไหน เราเคยไปตอนทำทางดีแล้วก็ยังหวาดเสียวอยู่ดี เดินเกาะขอบเหวตลอดเวลาที่ท่านบวชก็ปฏิบัติกันจริงจังไม่เคยหย่อนยาน ครั้งหนึ่งท่านตั้งปณิธานจะเดินทางจากวัดศรีรัตนนิมิตในเมืองอุดร ไปภูทอกบึงกาฬ 174 กิโล ภายในวันเดียว เดินเท้าเปล่าไม่พูดตอนนั้นอายุมากแล้ว เดินถนนลาดยาง ระหว่างทางมีคนอาสาจะไปส่งท่านพยายามจะให้ท่านขึ้นรถ แต่ท่านปฏิเสธและทำให้ต้องพูด พอรถคันนั้นไปแล้ว ฝนก็ตกอย่างหนัก เท้าท่านพองเดินไม่ได้ แต่ท่านไม่ยอมแพ้ต่อปณิธานที่ตั้งไว้ เมื่อเท้าพองจนเดินไม่ได้ก็ใช้วิธีคลานและคลานไป 200-300 เมตร เมื่อฝนหยุดตกท่านก็เดินได้ แล้วก็ยังไปเจอหมาจะไล่กัดท่าน ต้องปีนขึ้นต้นไม้หนีพอดีมีชาวบ้านเห็นช่วยท่านลงมาเดินไปถึงภูทอกได้ ฟังแล้วน้ำตาไหล แต่ละท่านกว่าจะบรรลุธรรมและโปรดสัตว์ได้ต้องปฏิบัติเสียสละเอาเป็นเอาตายกันเลย พระพุทธเจ้ากว่าจะสำเร็จก็ต้องลำบากมาถึง6 ปี ถึงจะออกมาโปรดสัตว์ได้ มีบทเพลงกวีของพระเชนตสมัยพุทธกาล ท่านเป็นคนช่างคิดคิดว่าครองเพศฆราวาสก็ยาก หาเงินทองมาเลี้ยงครอบครัวก็ลำบาก บวชก็ลำบาก จะเลือกทางดำเนินชีวิตแบบไหนดี ในที่สุดก็ตัดสินใจไปบวช ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ แล้วท่านก็กล่าวสโลกเตือนใจเพื่อนมนุษย์ให้เห็นความเป็นอนิจจังของสิ่งทั้งปวงเป็นบทเพลงว่า ครองเพศบรรพชิตนั้นแสนลำบาก ฆราวาสวิสัยก็ยากเย็นเช่นเดียวกัน พระธรรมอันคัมภีรภาพนั้นยากเข้าใจ โภคทรัพย์กว่าจะหามาได้ก็เหน็ดเหนื่อย มีชีวิตเรื่อยๆอย่างสันโดษก็ยากเย็น ชะนี้น่าจะเห็นน่าจะคิดอนิจจัง เกิดมาทำอะไรก็ลำบากทั้งนั้น ท่านเลือกทางที่ไม่ต้องมาเกิดให้ลำบากอีก เราไม่ค่อยได้เจอพระหรือแม่ชีที่เป็นสุปฏิปันโนมากนัก เพราะไม่ค่อยได้ไปไหนพระอาจารย์ดีๆท่านก็ไม่ค่อยมีเวลา ลูกศิษย์ท่านมากได้แต่กราบอยู่ห่างๆและเป็นผู้หญิงพระไม่ค่อยอยากคุยด้วย โชคดีได้เจออาจารย์เราที่อบรมเรามา10 กว่าปี มีพื้นฐานความรู้ทางจิตวิญญาณพอจะช่วยตัวเองได้บ้าง ได้ฝึกนั่งสมาธิกับพระปฏิบัติดีบ้าง พอทำได้บ้าง ตอนนี้ต้องพึ่งตัวเอง ไม่มีครูอาจารย์การปฏิบัติจึงไปช้ามาก แต่ทำดีกว่าปล่อยชีวิตไปวันๆ ขอบคุณที่ติดตามและรับฟัง ปิยะรักสตอรี่ พบกับปิยะรักสตอรี่ได้ใหม่ ในตอนต่อไปนะคะ